สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับ พบกับวัตถุมงคลของหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่กับเหรียญเจริญพรบนปี 2566 นะครับ รูปแบบเหรียญเป็นเหรียญรูปไข่พิมพ์เต็มองค์นะครับ มีคำว่าเจริญพรบนด้านบนนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอักขระเลขโอ้โหเป็นเหรียญนำฤกษ์ซะด้วยโอ้โหเป็นเนื้อนวะทั้ง3เหรียญเลยนะครับนวะนำฤกษ์นี่ครับจะเป็นกล่องสีแดงอย่างนี้นะครับนี่เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่อิ่มมาดูกันครับรายละเอียดโอ้โห ดูจะชัดมากเลยนะดูครับ นานๆทีจะเห็นที่แบบเหรียญที่แบบเหรียญเป็นพิมพ์เต็มองค์และหน้าตาชัดมากพี่ดูดิ ขนาดผมไม่ได้ส่องได้ซูมผมใช้กล้องขึ้นไปนะดูดิ โอ้โหเป็นเจริญพรเต็มองค์นี่เป็นลงยาลายธงชาติฝังพลอยครับลงยาจีวร นะครับฝั่งนี้เขียนว่าอายุ106ปีด้านนี้เขียนว่าปี2566ครับ ด้านล่างตอก วัดทุ่งนาใหม่ครับนี่ นี่ครับนี่ด้านหลังก็จะเป็นนี่ครับโอ้โหตอกนำฤกษ์นอนหนูอยู่ที่ห่วงด้านบนนะครับนี่ โอ้นวะนี่นวะแก่ทองเลยนะครับอย่างนี้ <laughs> อันนี้เป็นนวะแก่ทองนะครับมีนวะแก่เงินนวะแก่ทอง บางถ้าค้ำๆมาก็แก่ทองแดงครับอันนี้นวะน่าจะแก่ทองนะเหรียญต่อไปครับเหรียญต่อไปที่โชว์กันเมื่อกี้นี่ก็เป็นนวะ หน้ากากเงินลงยาพื้นแดงนะครับนี่ งานหน้ากากชัดไหม โอ้โหหน้ากากไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่นั้นสวยมากเลยเนาะ โอ้โหเมื่อกี้ครับนี่ นะครับด้านหลังก็ตอกนำฤกษ์เหมือนกันนะครับนี่อันนี้หมายเลข47ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยน่าเก็บที่ไม่ค่อยได้พบเห็นเหมือนกันนะเหรียญเจริญพรนี่เป็นนวะหน้ากากเงินนะครับ อันนี้ก็เป็นนวะนะหน้ากากเงิน นอนหนูตอกอยู่ไหนเนี่ยหาก่อนนี่ตอกนำฤกษ์เหมือนกันนะครับ รายการที่9หมายเลข48นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับมีพระแบ่งปันมากมายเลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ